เออ
สวัสดีครับผมกายเทสแปดสองที่เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Human Fall Flat อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> มึงเป็นเหี้ยอะไร นะผมกายเทสแปดสองเป็นมิกกี้เมาส์นะครับผมส่วนโม่เป็นมิสเตอร์บีนมึงนอนตายใช่ไหมเนี่ย
ทำ กูทำได้
ไอ้ละการเป็นจี้ซัดเหมือนเดิมนะส่วนส่วนไอ้ซุดเนี่ยไอ้อมองกุสนี่ใครเนี่ย
ไอ้ผมคือพี่เติ้ล
ครับ
อ่าต้นเป็นอมอง
พี่
หล่อ
กุสนะฮะส่วนสเกตก็คือโต้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคไปเรา
ไม่ใช่โอ้
เรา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 เข้ามาภาษาอะไรเฮีย
ต่างหากเรา
เราต้องเข้าไปในภาษากันนะคุณปะ
เราออกเราออกหรือเราเข้าเนี่ย
เออ
นี่นี่นี่
เหมือนเหมือนเราเข้ามาป่วนเขาอ่ะ
ผมเข้าใจว่า
นี่มันนี่มันมาไว้เสียพระเยซูเปล่าวะ
เออไปเราเสียพระเจ้า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มึงมาโดนเสียบเลย
ทำไมเสียพระเจ้าด้วยไอ้พระเจ้าหนีไปแล้วไอ้เหี้ย
ทำไงวะ
เอ่อจับ
เอออ่ะ
จับ
งัดเหรอ
เสียบเข้าไปแล้วงัดมีการเสียบเข้าไป
โอเคได้
เสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปที่พระเยซูต่างหากเรา
เสียบ เสียบมันเออ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเออเออ
แล้ว อ้าวงัด
ไหนงัดงัดมึงวะ
งัด
งัดเออ
งัด
อ่ะกูช่วย
โอ้
เออ
ได้ไง
โอ้ฉลาด
เฮ้ยเออว่ะเออมันงัดได้ว่ะเฮ้ย
เออมึงไปมึงมึงอย่าแยกเข้า
เฮ้ย เฮ้ยทางทางรูหีหมาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มัน
เฮ้ยนี่มันเกียร์เต็นไอสัตว์ไอใช่เกียร์เต็น
ไปเลย
เกียร์เกียร์เต้น
ก็เฮียอะไรเฮียไอ้ถ้าปล่อยเป็นยังไงวะปล่อยเป็นไงวะ
เอาหิน เอาหินเอาหินใหญ่ๆ
ไอ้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 เครื่องจะไปเดี๋ยวเครื่องไปเฮ้ยปล่อยดิปล่อยดิมันจะเป็นไงวะ
มาเดินมาเดินมาเดิน
พี่กายต้องกดคันโยก
เออต้องมีคนกดโยกใครก็ได้กดโยก
กาเอ้ยโมโม
เออ
ไอ้อัจฉริยะไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะพี่กาย
ไม่ มันมันกำแพงมันจะไม่เปิด
พี่กายพี่กายหัน พี่กายหันซ้ายหน่อยพี่กายเห็นนั่นไหม
อ๋อ เห็นเห็นเห็นพี่เห็น
ไม่มีบันไดไม่มีสะพานด้วยว่ะ
เออมันมีสะพานว่ะ
เออมันก็มีสะพานนี่นะ
ไอ้ตรงแต่ตรงนี้แต่แต่กำแพงนี้ทำลายได้อะ
เออ
อ๋อนี่กำแพงทำลายได้เออ
เออเนี่ยเนี่ย
งั้นพวกเราไปเป็น mechanic กันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงไปเดี๋ยวกูยิงไปเดี๋ยวกูยิงไป
โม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 
อะไรเขาเขา
โมโม
ฮะอะไรอ่ะ
ตึ๊ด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 
โอ้ งัดเลยทาสเกะ
เต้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 
โอเคเร็วมาเร็วยิงมาเลยเย่เย่
อ่ะ
เออเอางี้ว่ากูลอง
เอาเล็กเอาเล็ก
อ๋อมันต้องข้ามไปแล้วก็เปิดให้เพื่อน
อ่า
การยิงการยิงการยิงเฮ้ยไอ้กามันจะหล่นมันจะหล่น
การมึงไข
การ พี่บอกให้มึงยิงนะเว้ยไม่ได้มึงผลักเครื่องให้มันตกไป
ไอ้การยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยแกะไปพี่
กาไม่ไหวแล้ว
ยิงเลย
เอ้ยอะไร
ยังไงอะยังไงอะ
ฮะ พี่แกฮะ
จับแล้วกันมาขึ้น
โอ้มึงคิดว่ามึงจะจับจับกูได้เหรอไอ้เด็กเหี้ยโอ้โอ้โอ้ว้า
โอ้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันไปไปไป
นี่
เออ อะไรกำแพงอะไรกำแพง
เฮ้ยโมงไล่
โอ้ย
โมโมโมงไล่ไล่คาถา
ฮะ
ไม่
เชิญนี่
อะ
ขนาดเจออะไรวะ
เออมึงไล่เลย
ไม่ อึ๊บอือ
เข้าอีกทางได้นี่เข้าอีกทางได้นี่อ่ะ
เฮ้ยเข้าเข้า
เย้ ไอโมเอลอ่อน
เฮ้ยมันเข้าได้ยังไงวะ
ไม่ยัดได้
มันรู้วะ
ไอ้เหี้ยสังงักชิบหาย
เฮ้ยวิตามิน
เฮ้ย
กับเกวียนของเขา อืม
อ๋อเราต้องลากเราต้องลาก
อืม
เฮ้ยถ้าเก็บออกมาดิไอ้เหี้ย ไม่ใช่ครับก็ออกมาดิ
หัวจีสัตว์กู
ออกมาดิ
หัว
เร็ว
โอเค
เก็บไว้
ไอ้เกแขนสั่นเลย
เก็บ แล้วเดี๋ยวกะลามันไม่เย็ดไม่อยากเย็ดกับมึงหรอกเร็ว
ไอ้ ไอ้อมงกืดเราเอาตัวนี้อมงกืด
มึงมึงรู้เปล่าว่าซากุระมัน เอ็น ที อาร์ กันในรู้ต่อในโดจินไม่รู้เหรอ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะขึ้น
เฮ้ยมานี่มานี่
หยุดนะ
กันด้วยกันด้วยบอกคุณขอขึ้นด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเหรอ
เออ
เอาเห
เอ้ย
เออ
รอ
กูช่วยเองกูช่วยเอง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ไม่ไม่
เอาเหรอนี่กระแทกหน้าแม่ง
โอ้
เฮ้ยมันจะมีแบบเหี้ยเนี่ย มียอดตูด
เยอะไหม
เอ้ยไอ้เหี้ยโยนกูลงมากาย
โลกไม่จำเออ
พี่กายดูนะ
ไม่ทางรัฐ
ไม่ไม่ต้องเป็นอย่างเกมไม่ต้องเป็นโอ้ยไอ้เหี้ย
ว่ายน้ำว่ายน้
โอ้
มีนมจมน้ำตายเอาลงมาแล้ว
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำอย่างนี้
อะไรวะ
ำมันต้องทำไง
นี่ นี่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 
เออเออ
ไหน
เอ้ยใครใช้ไม่ต้องมีเลยมากูช่วย
เอ้ยมึงจะเอาเรื่องกูใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวเอาตัวรู้
เออ
เออ
อ่า
เออน่าพี่ไปอย่างงี้พี่กายไปอย่างนี้
เออ
ดูดดื่มดูดดื่ม
เออเออ
ไปก่อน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 
ขอดูดดื่มหน่อยกัน
ไอ้เหี้ยนั่นมันขโมยไอ้เหี้ย
ซื้อเกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเกะกับซื้อเกะ
โอ้โห
เออ
ซื้อเกะกูตายมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวสักเวลาก็ไม่เย็ดมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ ไปไปไปเข้าไปเข้าบ้านด้วยกันนะ
ไปไปไปเข้าบ้านดีกว่า
เออ
ไปไปด้วย
เราเป็น
เราไปอยู่กันด้วยกันสองคนเดือ
รถแค่เยซูจะเย็ดกันแล้ว
ปิดประตู ปิดประตูก่อน
มึงปล่อยกูก่อนเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเจซูเจซูกับจีซันจะเจอ
ปิดก่อน
ปล่อยกู
กันแล้วเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ปล่อยกู
เฮ้ยล็อกประตูให้
โอ้
เฮ้ยไอ้กูเข้าไปให้
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ปล่อยกู
ก๊อกก๊อกสวัสดีครับ
ปล่อยกู
โอ้ย
เอ้ยพี่กาย พี่กาย
นิดนึงนิดนึง
พี่กาย
ไม่ไอ้เดี๋ยวกันคือเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้จีซันอ่ะมันกำลังยึดกระสุนอยู่
มึงมาช่วยกู มึงมาช่วยกูก่อน
โอเคเดี๋ยวเรายึด โอเค โอเค
พอดี
โอ้ย
ไปเลยไปไป
ช่วยมึง
ไปเลยเอาทั้งเกวียนไปเลยกูให้
เออ
เดี๋ยว
เอาได้
ไป
เอากูไม่ตาย
อ้าวกูตาย
ไอ้ มึงเล่นนี่อะไรกันเนี่ย
เอาแล้วเปลี่ยนอะ
แล้วเกวียน
เอาลวงแล้วมึงจะเข็นหาแม่ตัวนู้น
อ๋อเราต้องปีนออกปีนขึ้นหลังบาคาบ้านเหรอ
นี่คือราคาบ้านเนี่ย
นี่คือหลังคาบ้านแล้วก็ท้ายจะมีบ้าน
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ย เย้ย
เขียนว่าไง
กูถ่ายเทียบบอกกูจะจีซัดมึงยึดกันไม่ได้ เกตเขาจะลากไปตายอย่างเดียว
เออเนื้อหาไม่เหมาะกับเด็กเลย
ไปนะโม
โอ้ย
ทุกคนทุกคนเฮ้ย
พี่กายมา ขึ้นไปเร็ว
ช่วยจีสัตว์อ้าว
ดูสภาพจีสัตว์
จีซัสไม่นะ
ไม่กายไม่กายช่วยผมด้วย
ไอ้จีสัตว์ลอยด้วย
พี่กายผมคันหลัง ผมคันหลังไม่ไง
กำลังไง กำลังกำลังให้
เอาหลังไม่ได้
ก็อะไรเงี้ย
โมมึงกับกูปะทะกันแล้ว
เฮ้ ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่กายไอ้โมทำได้
เฮ้ย
เอ้ยได้แล้ว
ไอ้โมทำได้
เฮ้ย
ได้แล้ว
ไป
มาเร็วพี่กาย
เออเดี๋ยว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 
เอ้ย
ไปมากันมาหาพี่
เอาใหม่โมสวิงไปใหม่
ที่
รอ
สวิง
บ้านไม่มี
รับอยู่
ไปใหม่
เลย
รอรับอยู่รอรับอยู่
เออมาแล้ว
รอรอรอ
มาแล้วมา
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ไป
กายมา
ไปไปไป
ไกลไกล ไกล
โอ้ย
ไอ้ไม่มีเลยไม่ไม่มีไปข้างหลังไปข้างหน้า
ไอ้ไอ้อะ
ไปข้างหลัง
ไอ้ที่ เราเรามอง
ไม่ยืนมองไอ้เหี้ยไปแล้ว
รออะไรอยู่
จีซัสจีซัสจีซัสจับมือกัน
ว้าวว้าวว้าว
จับมือกัน
โอเค
โอ้โอ้ได้แล้ว
โอเค
เออ
เหี้ยเลย
เอ้ยสเกะนี่ไม่ได้แดกกันหรอก
เฮลไฮด้า
เอ้ย
เดี๋ยวดูดูหน้าดิจีซัสตอนนั้นเขาวุ่นวายกันแหละ โอเคเข้าไปละอ่ะ
เออเออละ
ไปกันเดี๋ยว ไอ้นี่มันทำมาจากไหนวะ
เอ่อเอามอง
เอามองกูสไม้โจไม้ไม้ไม้กอดหน่อยไม้กอดหน่อย
โอ้ได้พี่มาให้จุดจีบกันดีกว่า
โอ้ยนั่นแหละ
ไปเข้าบ้านกันดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้เหี้ยอย่าให้เขารู้
เข้าบ้านกัน
ไปกันเถอะเอามองกุด
เฮ้ยบ้านนี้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 
ไปกันเถอะ
โอ้ยโอ้ยบอกกูกำลังจะไปสืบพันธุ์ปล่อยฉัน
ไป
ทำไม
ชอบซาดิสเหรอ
ทำไม ทำไม
ชอบซาดิสใช่ไหม
ไม่ไหนเนี่ย
เออ
ชอบซาดิสใช่ไหม
ดีไปไปให้ไปให้
กู
วันนี้มาโม
โอ้โอ้โอ้ได้เลย เอานี่มาเนี่ย
จีซัสจีซัสมาดิจีซัสมาดิจีซัส
ได้เลยโอ้ขอเขาด้วย
โมกซะ
อ้าวไม่ต้องมี
อืมไอ้ยาว
เข้าไปโลกของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
กูไปกูไปผมอยู่ตรงหน้าแล้วพี่ อะไรเนี่ย
อือไม่ได้
อ๋อสะพานการการมาทำเป็นสะพานการทำเป็นสะพานเหมือนกัน
ช่วยได้
จีซัสไปตายจีซัสทางนี้
โอ้ยปีปีแล้วจ้า
พี่
โอ้ย
ชอบซาดิส
เออได้ไหมเออไปเต็นเนี่ยเต็นตรงนี้มันกำลังปีแล้วแหละที่ที่มิสเตอร์บีนมันยืนเคิร์ดอยู่นั่นแหละ
โอ้ โอ้ได้เลย
ตึ๊ด ตึ๊ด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 
อ้าวไหว
นี่นักเรียนหลบหลีกเต็กตุง
เฮ้ยเฮ้ยจีสัตมาอย่างโจรไอ้เหี้ย
ไอ้จีสัสไม่ใช่มันจะโม
ไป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  ว้า
อย่าไอ้โต้
ไป
จีซัสมาอย่างโจรแล้วจีซัสก็ไปอย่างโจร
อืม
ที่โจ
เออ
โจนส์
เราต้องเกี่ยวให้ได้ไว้เพื่อน
อ่าได้ดูดูดูกูเกี่ยวให้ดูดู
ตึง ตึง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 เนี่ย
ดูตัวนี้เล็ด ตึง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 
โอเค โอเค
โอ้
หมดกัน